แค่คิดไม่เหมือนกันก็ต้องถูกจับไปติดคุกแค่คิดต่างกันก็ต้องย้ายออกนอกประเทศนี่เป็นประเทศไทยที่เราอยากอยู่ร่วมกันไหมคะ ไม่ใช่ ประเทศในประเทศนี้ หยุดเอื้อ กล้าที่จะอภิปรายถึงการหยุดเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนผูกขาดนายทุนสัมปทานนายทุนบางตระกูลในประเทศนี้
และกับผู้ต้องหาในคดีการเมืองกับคนที่ประกาศว่าจะลงสสในนามพรรคก้าวไกลนะคะอันนี้คือเรื่องหนึ่งเลยที่แสดงให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเรามันเป็นยังไงไม่ต้องพูดกันมองตากันก็รู้ใจ
แต่ว่าไม่มีเรือเมวิ่งสักทียกสะพานก็แล้วเรือไม่ยอมวิ่งสักที สงสัย ขอบคุณมากนะครับ กาเบอร์5รังสิตคลองหลวงสวนพริกไทยไม่เหมือนเดิมกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ขอบคุณครับ
สาธารณะคืนให้กรมธนารักษ์แล้วให้ ท้องถิ่นในที่นี้ก็คืออบจ.ในที่นี้ก็คือเทศบาลมาขอใช้ประโยชน์แล้วพี่น้องแคดดี้ก็ไปเป็นพนักงานของท้องถิ่นครับมีเงินเดือนด้วย พี่น้องครับนี่คือนโยบายที่หนึ่งนโยบายที่
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ สิ่งที่ผมขอบคุณครับ สิ่งที่ผมปลื้มอีก
ทุกคนครับขอเสียงปทุมธานีหน่อยครับ ปทุมธานีวันนี้ไม่แตกครับระเบิดเลยครับวันนี้ คาราวานของพรรคก้าวไกลถนนทุกสายมุ่งสู่ทำเนียบอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ไปขอนแก่นโคราชตกเข้าปราจีนบุรีมาสระแก้วไปถึงนครนายกข้ามไป คืนนี้ตั้งป้อมกันที่นี่คืนนี้ตั้งป้อมกันที่นี่ใจเลยครับถ้าผลการเลือกตั้งออกมาแล้วพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีครับ เอาละครับพูดถึงการเดินทางใน 5-6 วันที่ผ่านมา 4 ปีที่ผ่านมาในการเดินทางของพรรคก้าวไกลอนาคตใหม่ เราได้ทำอะไรไปบ้าง เริ่มแรกครับผมแนะนำเพื่อนของผมคนนี้ธีรชัยพันธุมาศธีรชัยพันธุมาศเป็นสสอนาคตใหม่ก้าวไกล และเป็นคนแรกที่ออกมาแสดงให้สังคมเห็นว่าที่พรรคนี้เราไม่เกรงกลัวผู้มีบารมีเราไม่เกรงกลัวผู้มีอิทธิพล ใช้กฎหมายล็อกตลาดของตัวเองเอาไว้ทำให้ตัวเองผูกขาดตลาดนั้นได้ เราพูดมาตั้งแต่สมัยเป็นอนาคตใหม่ครับและพอเข้ามามีโอกาสทำงานเราทำทุนผูกขาดนี่คือเหตุผลที่พวกเราไม่เกรงใจนักการเมืองไร้อุดมการณ์ทุจริตคอร์รัปชันนี่คือเหตุผลที่พวกเราไม่เกรงใจผู้มีอิทธิพลผู้มีบารมีคนไหน เพราะเราเกรงใจเจ้านายของเราคนเดียวก็พอ เราที่อยู่บนกระดานการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านแค่เสมอตัวครับ ก็อยู่อย่างนี้ต่อไป10 ปีครับถ้าเราทำไม่ได้ เพราะแม่พี่น้องครับแต่ถ้าเราทำได้ขึ้นมาคิดไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นคิดไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำได้ขึ้นมาลองคิดดูสิครับเมษายนที่ผ่านมาจะเป็นเดือนเมษาที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ว่าเป็นเดือนเมษายนสุดท้ายที่มีการจับใบดำใบแดงครับ ถ้าเราปฏิรูปกองทัพคมที่ไม่ต้องเจอกับรัฐประหารอีกเลยครับ ถ้าเราเข้าไปต่อสู้เรื่องการปฏิรูประบบราชการให้ท่านแล้วสำเร็จขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับ เขาบอกว่าคนต่างจังหวัดไม่พร้อมหรอกโง่เกินไป
พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้จะเป็นวันสำคัญที่ทุกท่านจะได้ใช้จะได้แสดงออกซึ่งอำนาจสูงสุดของตนเอง ใช้มันครับเพื่อจะผมเชื่อเหลือเกินครับว่าตลอด 9 ปีนับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจมาจนถึงวันนี้พี่น้องต้องทนทุกข์ทรมานบางคนช่วงในทางกฎหมายก็ต้องสู้กันให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดแต่สู้กันในทางกฎหมายอย่างเดียวไม่พอครับมันต้องใช้อีก3เครื่องมือช่วยกันครับอันที่หนึ่งครับ พี่น้องต้องช่วยกันไปกาพรรคก้าวไกลให้มีสสมากที่สุดให้เกิน100 เสียงไปเลย นี่หมายความว่า 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 40% ที่ให้การสนับสนุนก้าวไกลคราวนี้แหละครับเบ่งกล้ามแข่งกันจะได้รู้ว่าไผเป็นไผครับ
ไม่ใช่ก้าวหน้าต้องก้าวไกลประชาชนเราก็คนเท่ากัน โอเคครับโอเคครับ ลูกหลานต้องลำบากวันข้างหน้า เปลี่ยนแปลงต้องแก้ปัญหา
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ความหวังรวมกับสุขยน
แน่นอนนะครับระหว่างนี้นะครับผมขออนุญาต